ค่าที่ดินบวกก่อสร้างจะบวกกี่เปอร์เซ็นต์ดีครับโค้ช บวกกี่เปอร์เซ็นต์ ราคาสุทธิอะเราเราต้องรู้ราคาราคาสุทธิมันก่อนนะครับว่าเราจะขายบ้านเท่าไหร่นะครับ อ่าไม่ใช่ มันจะมีคิดอยู่สองแบบคิดไปหน้ากับคิดกลับหลังนะครับอ่าถ้าคิดไปหน้าก็ค่าที่ดินบวกค่าก่อสร้างบวกค่าโอนนู่นนี่นั่นแล้วก็บวกกำไรอ่าอันนี้เขาเรียกว่าคิดไปข้างหน้าแล้วเบ็ดเสร็จแล้วอ่ะเราจะขายเท่าไหร่แล้วราคาขายอ่ะมันกระโดดหรือเปล่ามันแพงกว่าชาวบ้านเขาหรือเปล่าอ่า นะครับถ้ามันแพงกว่าชาวบ้านเราก็ทำไม่ได้เพราะว่าทำมาแล้วโอกาสขายยากแน่นอนนะครับแล้วก็มีอีกวิธีคิดหนึ่งก็คือคิดกลับหลังก็คือเอาเอาราคาขายตั้งก่อนเลยเฮ้ยเราจะทำบ้านขายราคานี้อ่าสมมติเราจะทำบ้านขายราคาสองล้านสี่ อ่าเอาสองล้านสี่ตั้งนะครับ อ่าเอาสองล้านสี่ตั้งอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองคิดให้ดูคร่าวๆนะ อ่าคิดแบบกลับหลังอ่าสองล้านสี่ตั้ง ค่าที่ดินไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าก็คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ครับอ่าค่าที่ดินเนี่ยไม่ควรเกิน สี่แสนแปดหมื่น ถึง ห้าแสน อ่าก็ค่าที่ดินแล้วก็จะมี ค่าก่อสร้าง ค่าก่อสร้างบวกรั้วก็ประมาณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าสองล้านสี่ คูณ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อ่าค่าที่ดินเฮ้ยค่าก่อสร้างบวกรั้วอ่าไม่ควรเกินนี้ อ่าเมื่อกี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะห้าสิบห้าบวกยี่สิบก็เป็นเจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้าก็มันจะมีค่าพวกค่าใช้จ่ายอื่นๆไม่ควรเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับค่าใช้จ่ายอื่นๆนะไม่ควรเกิน เจ็ดเปอร์เซ็นต์ คูณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อ่าค่าใช้จ่ายอื่นเนี่ยแหละประมาณนี้แหละนะครับกี่เปอร์เซ็นต์แล้ววะ ยี่สิบบวกห้าห้าบวกเจ็ด แปดสิบสองเหลือสิบแปดโอ้เหลือน้อยไปหน่อยจริงๆค่าก่อสร้างไม่ควรเกิน ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องเหลือกำไรประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อันนี้คือวิธีคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ง่ายๆนะสองล้านสี่คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยประมาณนี้นะครับ กำไรกำไรก็จะประมาณนี้สองล้านสี่ คูณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าประมาณนี้นะครับประมาณ สี่แสนแปดหมื่น นะครับ อ่าเรื่องกำไรนะเนี่ยถ้าลองลองจดดูก็ได้นะ นะครับค่าที่ดินไม่ควรเกินยี่สิบก่อสร้างประมาณห้าสิบสาม อ่าค่าใช้จ่ายอื่นประมาณเจ็ดกำไรประมาณยี่สิบอ่าประมาณนี้นะครับแล้วเราก็ไปตีโจทย์ของแต่ละอันอ่าค่าที่ดินก็ต้องหาราคาไม่เกินนี้นะครับราคาค่าที่ดินยี่สิบเนี่ยคือต้องรวมพัฒนาแล้วนะอ่าพัฒนา ขยายเขตน้ำเขตไฟอะไรเรียบร้อยแล้วเนี่ยถมดินถมดิน อะไรเรียบร้อยเนี่ยต้องไม่ควรเกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อ่าค่าก่อสร้างราคานี้เราก็ต้องหาแบบหาอะไรที่คุยกับผู้รับเหมาบวกรั้วแล้วไม่ควรเกินนี้อ่า
ท่านใดสนใจเกี่ยวกับการสร้างบ้านขายนะครับ ผมมีคอร์สฟรีมาแจกนะครับ สอนทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับ เป็นการไลฟ์สดสอนในกลุ่มปิดนะ เดี๋ยวผมจะชี้แนวทางให้บอกแนวทางให้นะครับ ว่าเริ่มต้นยังไงกันดีนะครับ เหมาะไหมมีทุนไม่มีทุนเริ่มได้ไหมกู้สินเชื่อยังไงนะครับอ่าเดี๋ยวจะปูพื้นฐานให้บอกข้อดีข้อเสียมันเป็นยังไงเหมาะที่จะทำหรือเปล่า ใครสนใจเรียนทักหาไลน์ผมเลยนะครับ ไลน์ at ที ดับเบิลยู เอช เก้าเก้า นะครับ ทักไลน์มาเดี๋ยวผมส่งลิงก์กลุ่มให้นะครับอ่าเข้าไปอยู่ในกลุ่มนะครับไลฟ์สดทุกวันพุธเวลาหนึ่งทุ่มถึงสองทุ่มนะครับอ่าใครสนใจเรียนคอร์สฟรีก็เข้ามาในกลุ่มได้เลยครับ